โดยโรคที่เทคนิคพันธุวิศวกรรมเข้าไปมีบทบาทสำคัญคือ โรคเบาหวาน ซึ่งโรคนี้เป็นภาวะที่ร่างกายมีระดับน้ำตาลในเลือดสูงกว่าปกติ เนื่องจากขาดฮอร์โมน Insulin หรือประสิทธิภาพของ Insulin ที่ลดลง เพราะภาวะดื้อต่อ Insulin จึงส่งผลให้น้ำตาลในเลือดสูงขึ้นเป็นเวลานาน และส่งผลให้เกิดโรคแทรกซ้อนตามอวัยวะต่างๆ ตามมาได้ เช่น ผู้ป่วยเบาหวานบางคนอาจตาบอด หรืออาจจะต้องถูกตัดขาเป็นต้น นอกจากนี้ยังรวมถึงผู้คนทั่วไป ด้วยเหตุนี้ในวงการแพทย์จึงจัดให้โรคเบาหวานเป็นปัญหาทางสาธารณสุข ดังนั้น นักวิทยาศาสตร์จึงทำการค้นคว้าว่าจะทำอย่างไรที่จะช่วยแพทย์รักษาผู้ป่วยเบาหวาน การรักษาในช่วงแรกเป็นการฉีด Insulin จากตับอ่อนของสัตว์ เช่นวัวและหมูให้กับผู้ป่วย แต่การรักษาด้วยวิธีนี้ค่อนข้างมีข้อจำกัด คือผู้ป่วยอาจจะแพ้ได้ ดังนั้นจึงต้องมีการคิดค้นวิธีการรักษาต่อไปค่ะ และในที่สุด นักวิทยาศาสตร์สามารถผลิตฮอร์โมน Insulin โดยใช้หลักการของพันธุวิศวกรรมนำมาฉีดให้กับผู้ป่วยเบาหวานได้ โดยขั้นแรก ต้องตัดเอายีนที่ทำหน้าที่ควบคุมการสร้างฮอร์โมน Insulin ของมนุษย์ มาต่อเข้ากับ DNA ในพลาสมิดของแบคทีเรีย ซึ่งทำหน้าที่เป็นพาหะ ที่จะพาเอายีนที่สร้าง Insulin เข้าสู่เซลล์ที่เราต้องการ ให้ออกมาเป็น DNA สายผสม จากนั้นก็จะนำ DNA สายผสม ใส่เข้าไปยังเซลล์แบคทีเรีย ซึ่งปกติไม่สามารถสร้างฮอร์โมน Insulin ได้ ให้กลายเป็นแบคทีเรียชนิดใหม่ ที่สามารถสร้างฮอร์โมน Insulin ได้ จากนั้นก็จะทำการคัดเลือกแบคทีเรียที่มีความสามารถนี้ไปเลี้ยงเพื่อเพิ่มจำนวนให้มีปริมาณมากเพียงพอ แล้วจึงสกัดเอา Insulin ที่ได้ไปสู่กระบวนการผลิต เพื่อให้ได้ฮอร์โมน Insulin ที่สามารถรักษาคนไข้ได้ต่อไป